สวัสดีพี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ 6 มีนาคม 2568พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ ตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับมื้อนี้นะครับนะครับ มื้อนี้มีวัวเขาหลายอยู่นะครับเป็นยางเลาะเบิ่งนะครับ ราคาเป็นยังไงนะครับ แม่สาวสูง140บวกนะครับ 24,000นะครับนะ24 24นะครับ รอยเลี่ยง รอบผสม ครับเครื่องเหลืองนะครับ เป็นยังไงนะครับ โครงสร้างดีนะครับเนื้อแน่นดีนะครับ โครงสร้างดีเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ24สัน เหลืออีกตัวนะครับวันนี้
มีแม่ลูก
อันแม่ลูก อันนั้นเล่แม่ลูกเล่ป่ะ แม่ลูกเล่จังหวัดครับ
24,000
24ลูกตัวผู้ ตัวเหลืองๆนะ24นะครับ แม่ลูกตัวผู้ แม่ลูกตัวผู้นะครับเอาเด็กน้อยไปหยอกกัน โอ้ไปหยอกกันอีกแล้ว24นะครับ
นี่ก็ลูกผูอะ
ครับ 24,000นะครับแม่สูง140บวกนะครับ ออกเลขจังหน่อยนะครับ24ครับ แม่ลูกนะครับเอานะครับ แม่ลูกลูกผู้ ค่าจะบาทเท่าไหร่
ซ้ำกันครับ
24นะครับ 24,000เป็นไงครับเอานะครับ ครับ เอาครับนัดนี้ราคาเริ่มตึงขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ครับ ปกติ24 25นี่มีแต่ลูกแม่นะครับวันนี้ลูกผู้ก็ขึ้นนะครับ ลูกผู้ก็ขยับแล้วนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
098
098
976
976
2367
2367
ครับผมนามน
นะครับสนใจทุ่มนะครับว่าอยู่หน้ามนนะครับเอาเดี๋ยวสนใจซื้อไปงัวไปเลี้ยงนะครับ24สองโคมกะ48,000ต่อแล้วกัน นะครับราคาห้องต่อได้อีกอยู่นะครับซื้อสองโคมเลยต่อได้หลายอยู่ที่ ครับ เดี๋ยวเลี้ยงไปจักหน่อยเลี้ยงไปอีก 4-5 เดือนก็ปล่อยลูกออกได้แล้วนะครับ 5-6 เดือนกับหนุ่มหน่อยๆกับปล่อยได้ขวบหมื่นขวบนึงนะครับได้เงินขวบนะครับเดี๋ยวแม่ก็เสื่องนี่แบบนี้นะ ซื้องัวแบบนี้ได้กำไรเร็วนะครับ ครับซื้องัวคมได้กำไรเร็วนะครับต้องเช็คดูลูกกินนมดีบ่นะครับ ครับเป็นพิเศษ ครับ เอานะครับ มันได้กันไปนี่นะครับ ไม่ซื้อกันต่ออยู่บ่นี่ครับ นะครับ แม่ลูก แม่ลูก ที่ใด แม่ลูก มันต่อราคานี่ ครับ แม่ลูกจังหวัดครับแม่ลูก
แม่ลูกเท่าไหร่ไอ้แล้วค่ะ
27,000 ครับ 27 27,000ครับ แม่ลูกลูกตัวแม่ นะครับแดงๆนะครับ สูง140บวกครับแม่เท่าโบดนะครับแม่เท่าโบดลูกแดงนะครับ แม่สาวจังหวัดครับ
สาวเศร้าสาม
29,000โอ้งัวหายงัวดินโอ้ยเท่าไหร่
24,000
24
แม่น
24,000เนาะสูง145บวกครับเครื่องดำๆนะครับ เครื่องดำๆครบนะครับแข้งขาดีนะครับ ขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำนะครับ ส่วงดีนะครับ 24,000แม่ลูกเจ้าบ่าวครับ
เปิด36
36,000นะครับ เอานะครับ นับแดงๆนะครับ36สั่น แม่ลูกนะครับ แม่สูง145บวกลูก130บวกนะครับ ลูกประมาณ130นะครับ แม่145บวกนะครับแดงๆ เขายังสดๆอยู่นะครับน่าจะลูกแรกนะครับ น่าจะลูกแรก36,000สั่น นี่แบบนี้ก็ซื้อหัวแม่2ตัวแบบนี้ก็ได้36,000ครับ ลูกแรก
ลูกแรก
ลูกแรกพี่น้องนะสาวลูกแรกนี่ง่วง
แม่เพิ่งลง
แม่เพิ่ง
เป็นสัตว์เพิ่งลง
รอบแรกครับ
แม่น
หัวถ้าขึ้นรอบแรกพี่น้องนะเพิ่งจะลงเดี๋ยวรอรอบสองก็ทับได้เลยนี่พี่น้องนะลูกใหญ่ดอก แบบนี้นะครับ36เอาแดงๆงามๆ2ตัวแบบนี้นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
93
093
814
814
5698
5698นะครับสนใจตรงนี้ห้อยรันกาฬสินธุ์พี่น้องนะครับ แม่พร้อมผสมนะครับเอาไปเรื่อง รอนะครับรอขึ้นรอบสองครับขึ้นรอบแรกแล้วนะครับ รอบแรกบ่ได้ทับนะครับ รอบแรกบ่ได้ทับไปทับเอาเองนะครับ ลูกก็ เลี้ยงไปอีกนิดหน่อยนะครับ นี่ ว่าแม่สองตัวเนี่ยเขา <laughs> ตรงประเด็น <laughs> ว่าแม่สองตัวราคา30,000กว่า
ซุ่มเฮ็ดเนื้อเอาเองน่ะ
ครับ โอ้
พ่อน้ำกันนั้นให้ไว้หลาย
ครับ เหลืออะไรบ้างครับวันนี้เหลือคมเดียว
คมเดียวเลยครับ
คมนี่
แม่นครับ
ขายจะบาทหนึ่ง
ค่า32,000ครับ
32,000นะครับ ติดหูกระทบนะครับ แม่ลูกแรกนะนี่เขาสดๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งนะครับเขาสดๆอยู่นะครับ ติดหูกระทบมาหน่อยนึงขอบหูดำแข้งขาดำนะครับ ครับ
ตอนไปเห็นเขาได้เต็ม
ครับ
เสียเศร้า 7,000นี่คือ
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
088
088
311
311
0726
0726 น้องสนใจต้องมาสอบถามเอา ครับ
โอเวอร์โหลด
นม
บริการส่งให้พร้อม
ซีนะครับส่งให้พร้อมโทรมาเลยนะครับสอบถามเบิ่งนะครับ ต่อรองเบิ่งนะครับ มื้อนี้ราคา วัวเลี้ยงนะครับขยับขึ้นแล้วนะครับตลาดนะครับ ครับ ที่ตลาดกุดว่านะครับเริ่มราคาเริ่มตึงแล้วนะครับขยับขึ้นนะครับ ครับ ขยับขึ้น
ตัวนึงเงินอยู่หันสาวใหญ่ก็เจ้าเดี๋ยวปล่อย ไว้
ครับ สาวน้อยสูง130นะครับ13,000 17,000 10,000นะครับ 15,000 17,000นะครับ ราคายังนิ่งๆอยู่นะครับ วัวสาวนะครับ วัวสาว ราคายังนิ่งอยู่นะครับว่างัวโคตรแม่ลูกราคาจะตึงเลยครับขยับเล็กน้อยนะครับ ตึงขึ้นเล็กน้อยนะครับขยับขึ้นเล็กน้อยนะครับ นะครับสูง120ตัวละหมื่นครับราคา พ่วงตัวละหมื่นตัวละหมื่นนะ120ราคาเปิดตัวละหมื่น ตึงยังไงนะครับนะครับ นะครับ รอยเนื้อกับ ใส่ใหญ่กับขยับขึ้นเล็กน้อยนะครับ ใส่เล็กยังนิ่งๆอยู่นะครับ ใส่เล็กกับใส่กลางยังนิ่งๆอยู่นะครับ งัวเลี้ยง รอยเลี้ยงนะครับเข้าสนามหลายแล้วนะครับเริ่มมีเข้าสนามหลายอยู่นะครับรอยเลี้ยงนะครับ โคมแม่ลูกนะครับ โคมแม่ลูก นะขยับขึ้นเล็กน้อยนะครับ ขยับขึ้นนะครับนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า นะครับ สาวนะครับหนุ่มสาวยังนิ่งๆอยู่นะครับ หนุ่มสาวยังคงที่อยู่นะครับ นี่ไปเวียดนามหมดเลย
อันในด้านเนี่ยสดาแล้วว่ารถไงนางบุญแล้วว่าจะเอา
ติดป้ายแล้วนะครับ
ก็เลยต่อ300บ่สดาเราบ่ได้
มื้อนี้เริ่มมีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเราเริ่มเข้ามาหาซื้องัวอยู่เด้อครับ ครับ เห็นหลายคนอยู่นะครับ เริ่มทยอยเข้ามาซื้องัวนะครับ ว่ามุมนี่บ่เคยได้เบอร์เขียนนะครับ มุมนี่เพิ่นเน้นขายตลาด